สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ สำหรับคนที่มีปัญหา ผมหงอก ผมร่วง วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนั่นก็คือการแก้ที่ต้นเหตุ ถ้าการแก้ที่ต้นเหตุแล้วมันไม่หาย ก็แปลว่าคุณป่วยด้วยโรคชรา 1. คนที่ผมร่วงเยอะก็คือคนที่มี หนังศีรษะค่อนข้างมัน วิธีการแก้ไขปัญหานะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของเอ๋นะ แชมพูมะกรูด ช่วยขจัดความมันที่หนังศีรษะได้ดีมาก หนึ่งเลยนะ การใช้แชมพูที่ช่วยรักษาอาการหนังศีรษะมัน ซึ่ง 1 ก็คือแชมพูมะกรูด 2 Head and Shoulder หรือแชมพูขจัดรังแค 3 แชมพูที่ช่วยกระตุ้น ให้ผมงอก 1 อ่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วง ผมบางอ่ะ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือการเปลี่ยนแชมพู 1 แชมพูมะกรูด 2 แชมพูที่มีส่วนผสมสารเมนทอลขจัดรังแค ซึ่งมันช่วยขจัดความมันที่หนังศีรษะได้ สูตร For Men จะขจัด ความมันที่หนังศีรษะได้ดีมากกว่าสูตรทั่วไป รวมไปถึงสูตรชาโค 3 เนี่ย แชมพูผสมดอกอัญชัน ยี่ห้ออะไรก็ได้ เอ๋เคยใช้แฟซ่านะ ผสมดอกอัญชัน แล้วก็แชมพูมะกรูด ของแฟซ่า 2 ขวดแพ็คคู่อ่ะ 2 ขวดแพ็คคู่ขายอยู่ 98 ค่อนข้างถูก แล้วก็ขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้นาน ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นเดือน แล้วก็ 1 อ่ะ คนที่ผมร่วงเยอะก็คือ 1 พันธุกรรม พันธุกรรมทำให้ผมร่วงเยอะ พันธุกรรมทำให้หนังศีรษะมัน พอหนังศีรษะมันมากๆเนี่ย ผมก็ร่วงเยอะ แล้วถ้าหนังศีรษะมันมากๆเนี่ย ผมมันก็จะไม่งอกขึ้นกลับมา 1 เปลี่ยนแชมพู 2 ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง คนที่ไม่สบาย คนที่ป่วย คนที่เป็นมะเร็ง คนที่ป่วย คนที่ไม่สบายเนี่ย ผมร่วงหมด คนที่ไปรักษามะเร็งโดยการฉายรังสีคีโมเนี่ย ผมร่วงหมด เพราะว่าคีโมเนี่ยมันไปฆ่าเซลล์ดีด้วย ฆ่าเซลล์มะเร็งด้วย ฆ่าเซลล์ดีด้วย ส่วนใหญ่พวกนี้ผมร่วงหมด คนที่ไม่สบายหนักๆ ป่วยหนักๆ เป็นภูมิแพ้ เป็นหวัด เป็น LBT หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เป็นไทรอยด์ เป็นโรคไทรอยด์ ป่วยเป็นโรคไทรอยด์ ป่วยเป็นโรคพุ่มพวง ป่วยเป็นโรคTC อ่ะ ป่วยเป็นโรคพวกไอกรนเนี่ย พวกนี้ผมร่วงหมด คือการผมร่วงผมหงอกเนี่ย เกิดจากการที่ว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณน่ะ มันไม่ปกติ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณน่ะ ไม่ปกติ สารอาหารและสมุนไพรที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ปลอดภัยอ่ะ ก็คือ1 น้ำมันกระเทียม 1 น้ำมันกระเทียม 2 อาหารที่ใส่กระเทียมเยอะๆ 3 หอมหัวใหญ่ 4 หอมแดง หอมเล็ก 1 กระเทียม 2 หอมหัวใหญ่ 3 หอมแดง 4 ตะไคร้ 5 กระชายดำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิง กระชายขาว ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ส่วนใหญ่ผมหงอกจะเกิดจากการที่ว่าร่างกายมีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันก็เลยผมหงอก 1 พอคนเราเริ่มแก่เนี่ยผมมันจะหงอก 1 พอคนเราเริ่มแก่ผมจะหงอก เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของคนชราเนี่ยมันไม่ฟิตเหมือนของเด็กทารก เด็กเด็กเนี่ยเด็กเล็ก เด็กเล็กๆเนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งและดีมากกว่าผู้ใหญ่ เด็กจะมีระบบภูมิคุ้มกันน่ะ เด็กๆเนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมากกว่าผู้ใหญ่ เมื่อผู้หญิงอายุมากขึ้น ก็จะผมร่วง ผมบาง ผมหงอก ส่วนในผู้ชายเนี่ยพอเริ่มอายุขึ้นเลข3เนี่ย ถ้าคนคนนั้นเนี่ยมีพันธุกรรมจากพ่อที่เป็นหัวล้านเนี่ย เขาก็จะหัวล้าน พันธุกรรมหัวล้านจะเป็นพันธุกรรมเด่นในผู้ชาย ไม่ใช่พันธุกรรมเด่นในผู้หญิง ผู้หญิงที่มีพ่อหัวล้านหัวเถิก ผู้หญิงที่มีพ่อหัวล้านหัวเถิกเนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าพันธุกรรมหัวล้านหัวเถิกอ่ะมันเป็นพันธุกรรมเด่นของผู้ชาย ผู้หญิงที่มีพ่อหัวล้านหัวเถิกเนี่ย ก็มักจะไม่เป็นอะไร เพราะมันเป็นพันธุกรรมที่เด่นในผู้ชายไง ผู้ชายคนนั้นมีลูกสาว ลูกสาวก็ผมไม่บางปกติ แต่ลูกชายเนี่ยหัวล้าน เพราะว่ายีนหัวล้านมันเป็นยีนเด่นในผู้ชาย แล้วก็ในผู้ชายไทย ผู้ชายจีน แล้วก็ในยุโรปเนี่ยก็ส่วนใหญ่อะถ้ามียีนหัวล้านเนี่ยพออายุมากขึ้นก็มักจะหัวล้านผมบาง ทีเนี้ยเวลาไปรักษาที่คลินิกรักษาเฉพาะทางเนี่ยเขาก็จะมีการรักษาตั้งแต่ถูกยันแพง วิธีรักษาถูกๆของเขาก็คือการใช้ยาปลูกผม เอายาปลูกผมมาทา แล้วพอ ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ผมก็ร่วงอีก วิธีการรักษาอย่างแรกอ่ะคือเขาจะเอายาปลูกผมมาทา ทีเนี้ยยาปลูกผมตัวเนี้ยมันก็เป็นสารสกัดมาจากดอกอัญชัน ทีเนี้ยพอสารสกัดตัวเนี้ยทาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีผมเส้นบางๆอ่ะมันจะมีขนบางๆอ่ะขึ้น ไม่ใช่รากไม่ใช่เส้นผมรากใหญ่อ่ะ มันจะเป็นขนบางๆอ่ะขึ้น มันจะเป็นเส้นผมบางๆขึ้น ทีเนี้ยพอเลิกใช้ยาปลูกผมอ่ะผมก็ร่วงอีก หรือไม่ก็ถ้าคนที่รวยมากๆเขาก็จะทำวิธีการแบบโหดหน่อยอ่ะคือผ่าตัดเลย ผ่าตัดดึงหนังศีรษะ หรือไม่ก็ปลูกผมอ่ะเจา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 ะอ่ะเจาะเป็นรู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 แล้วก็ปลูก หรือถ้าบางคนเนี่ยหมอเขาจะใช้วิธีการดึงหนังศีรษะเลยนะ เหมือนกับว่าคนที่หัวล้านตรงกลางเป็นไข่ดาวอ่ะ คนที่หัวล้านตรงกลางเป็นไข่ดาวบางทีหมอเขาจะเจาะเลยนะ เขาจะตัดหนังส่วนนั้นทิ้งอ่ะ หมออ่ะจะใช้วิธีกรีด แล้วก็ตัดหนังตรงนั้นทิ้งไปเลยอ่ะ กรีดแล้วก็ตัดหนังตรงที่หัวล้านทิ้งไปเลยอ่ะบางส่วน แล้วก็ดึงเอาหนังส่วนที่อยู่ด้านข้างอ่ะเข้า เหมือนเป็นการดึงหน้าแหละ เหมือนกับว่าถ้าตรงกลางอ่ะมันเป็นไข่ดาวบางทีเขาก็จะตัดไอ้ส่วนผิวหนังตรงนั้นอ่ะทิ้ง พอตัดทิ้งอ่ะทีเนี้ยก็จะเย็บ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 เข้า ใช้ได้ในบางกรณี เพราะว่า ถ้าเป็นไข่ดาวขนาดเล็กอ่ะใช้วิธีเนี้ยดี เพราะมันจะทำให้หนังศีรษะตึง ทำให้รอยเหี่ยวย่นที่หน้าผากหายไป ถ้าเป็นไข่ดาวเล็กๆกันนะ เหมือนไข่นกกระทา ถ้าเป็นไข่ดาวเล็กๆ เหมือนไข่นกอ่ะ เขาจะใช้วิธี ตัดทิ้งเลย แล้วก็ดึง แต่ถ้าเป็นไข่ดาวขนาดใหญ่ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ วิธีที่ใช้ได้ก็คือ ใช้ตังค์อ่ะวิธีที่เขาใช้วิธีการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางอะไรพวกนี้ก็คือใช้ตังค์ คลินิกเฉพาะทางเขาก็จะมีเทคโนโลยีการรักษาประหลาดๆหลายแบบอ่ะมีการเลเซอร์ปลูกผมมีการใช้แสงเลเซอร์ ยิงไปที่หนังศีรษะเพื่อกระตุ้นใช้แสงเลเซอร์ยิงไปที่หนังศีรษะเพื่อกระตุ้นการปลูกผมแล้วเป็นการกระตุ้นเซลล์ทำให้ผมหงอกกลับมาดำได้เพราะว่า ถ้าเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยเขาจะใช้หมวกอะ นอนเป็นหมวกเลเซอร์ใส่แล้วก็นอนมันจะไปกระตุ้นทำให้ผมหงอกเนี่ยกลับมาดำซึ่งเป็นเทคโนโลยี ของเลสตันอะที่ทางเมืองนอกอะเขาจะขายเทคโนโลยีตัวนี้ให้คนรวย คนรวยเขาก็จะใส่หมวกเลเซอร์นอนพอตื่นมาเนี่ยก็ผมที่ร้านเนี่ยก็จะกลับมาดกดำแล้วผมที่หงอกก็จะค่อยๆดำขึ้น เป็นเทคโนโลยีของ มันเป็นเทคโนโลยีของเมืองนอกโดยการใช้เลเซอร์ที่เป็นการใช้แสงเลเซอร์กระตุ้นให้มีการ ผมงอกดกดำแล้วก็เป็นการรักษาผมหงอกด้วยมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกันที่เลเซอร์ตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยผลิตเซลล์ผมขึ้นมาใหม่แล้วเซลล์ผมที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นสีดำแล้วแสงเลเซอร์ตัวนี้มันจะไปกระตุ้น เซลล์รากผมที่มัน เซลล์รากผมที่มันเป็นสีขาวอ่ะให้มันกลับ ให้เมลานินที่ผมอ่ะมันกลับมาอีกเพราะว่าคนที่ผมขาวก็คือว่าเซลล์รากผมบริเวณนั้นอ่ะมันไม่มีเม็ดสี มันไม่มีเม็ดสีแล้วไง เส้นผมที่เป็นสีขาวก็คือมันไม่มีเม็ดสี มันไม่มีเม็ดสีพอมันไม่มีเม็ดสีอ่ะผมแทนที่มันจะขึ้นมาดำมันก็ขึ้นมาหงอก แต่ในกรณีฝรั่งนี่คนละเรื่องนะคือฝรั่งที่เขามียีนผมทองอยู่แล้วอ่ะพวกเนี้ยพอเริ่มอายุมากขึ้นน่ะมันจะหงอกอยู่แล้วไม่ใช่ว่ามันแก่มันเป็นที่ พวกเนี้ย มันมีเมลานินในผมน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมันก็จะหงอกง่าย กรณีคนไทยเนี่ย ก็จะเหมือนคนจีนน่ะก็เหมือนกับว่าคนจีนเนี่ยพอเริ่มแก่เนี่ยก็จะหัวล้านทีเนี้ยเขาก็จะกินสมุนไพรบำรุงร่างกาย แล้วก็คนจีนเนี่ยเขาจะมีสมุนไพรที่ใช้ในการบำรุงผิว ใช้ในการ รักษารอยเหี่ยวย่นครีมไข่มุกครีมโสม แล้วก็คนจีนเนี่ยเขาจะใช้สมุนไพรเห็ดหลินจือ ผสมโชวู สระเพื่อกระตุ้นให้รากผมอะทำงานดีคนจีนอะเขาจะใช้สมุนไพรเขาจะใช้สมุนไพรจีน คนจีนเนี่ยจะใช้สมุนไพรจีนมาทำเป็นแชมพู แล้วก็ขาย เป็นสูตรสำหรับคนแก่ที่ว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไป กระตุ้นรากผม เพราะว่าคนที่ผมหงอกก็คือรากผมอะมันแก่ คนที่ผมหงอกก็คือว่าสภาพร่างกายเขาเป็นโรคชราไง โรคเสื่อม โรคชราก็คือโรคเสื่อมของร่างกาย ความชราก็คือความเสื่อมของร่างกาย เมื่อคนคนนั้นเนี่ยประสบกับปัญหาโรคชราเนี่ย ความเสื่อมของร่างกายก็จะตามมาหมดเลย ทั้งผิวหนังแห้ง ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมหงอก ผมร่วง นั่นก็คือต้นเหตุก็มาจากโรคชรา ถามว่าทำไมตอนวัยรุ่นเนี่ยหล่อเชียร์ผมดกดำ แต่พอเริ่มอายุมากก็หัวล้าน ผู้ชายบางคนเนี่ยตอนอายุ 25 เนี่ยหล่อมากเลย พออายุขึ้นเลข3เท่านั้นแหละหัวล้านเลย เป็นพันธุกรรมจากพ่อ ถามว่าทำไมตอนอายุ 25 ก็ผมดกดำหนาเตอะเลย แต่พอขึ้นอายุขึ้นเลข3เนี่ยร่วงหมดเลย เขาบอกว่ามันเป็นที่พันธุกรรมของเขาไงว่า คือยีนหัวล้านของเขามันเด่นอ่ะ พอยีนหัวล้านของเขามันเด่นอ่ะ มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่า สำหรับผู้ชายเนี่ยก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง ในกรณีผู้หญิงเนี่ยอย่าให้ฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะ ตก ผู้หญิงที่ฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะตกเนี่ยจะขนตามร่างกายขึ้นเยอะแต่ผมร่วง หนังศีรษะมัน ฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะมันเป็นตัวที่เข้าไปควบคุม ไม่ให้ผมร่วงเยอะ ผู้ชายที่หัวล้านอ่ะ บางทีหมออ่ะเขาก็ ให้กินฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปอ่ะเพื่อเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายให้ผู้ชายคนนั้นน่ะผมร่วงน้อยลง มันจึงไม่แปลกที่ กระเทยอ่ะ กระเทยที่ทานฮอร์โมนเพศหญิง กระเทยที่ทานฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะ จะไม่ค่อยมีปัญหาหัวล้าน เพราะว่าตัวฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะมันเป็นตัวสกัดยีนหัวล้านโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะธรรมชาติเนี่ยไม่ได้สร้างผู้หญิงมาให้หัวเถิก ธรรมชาติไม่ได้สร้างผู้หญิงมาให้หัวล้าน ยกเว้นในกรณีผู้หญิงแก่ชราเนี่ยที่อายุมากแล้วอ่ะก็จะหัวล้านหัวเถิก เป็นไปได้มาก เพราะว่ามีพันธุกรรมหรือมียีนหัวล้านอยู่แล้ว ผู้หญิงที่มีพ่อหัวล้านอ่ะพอตัวเองเริ่มแก่ก็มักจะมีปัญหาผมบาง หัวล้าน รวมไปถึงคนที่อายุเยอะแล้วแต่ว่า สภาพร่างกายเนี่ยยังดีอยู่ อายุมากแล้วร่างกายแข็งแรง อายุมากแล้ว หน้าเด็ก อายุ50กว่าแล้ว ผมไม่หงอกสักเส้น อายุ50กว่า แต่สภาพร่างกายแข็งแรงดี ผมไม่หงอกสักเส้น อายุ50กว่า แต่ว่ายังหน้าเด็กอะแบบเจเลตเลโทอะ พระเอก เจเลตเลโท คนที่เล่นเป็น มอร์เบียส พระเอกหนังเรื่องมอร์เบียส เจเลตเลโทอายุ52ปี แดจังกึมอายุ53 54ละ นางเอกแดจังกึมอายุประมาณ54 เจนนิเฟอร์โลเปสเนี่ยอายุประมาณ56ปี เบนเอฟเฟกเนี่ย55ปี เจนนิเฟอร์โลเปสอายุ56 สามีเบนเอฟเฟกเนี่ยอายุน้อยกว่าปีหนึ่ง55 จริงๆเบนเอฟเฟกเนี่ยก็ถือว่า เป็นคนแข็งแรงนะ เพราะว่าเขาอายุ50กว่าแล้วอะแต่ว่า ยังสามารถเล่นบทพระเอกได้ แต่ผู้หญิงอะมียีน ผู้หญิงอะจะมีฮอร์โมนเพศหญิงอะ แล้วก็ถ้าผู้หญิงคนนั้นอะ มีพันธุกรรมที่ดีหรือมียีนที่ดีอะพวกเนี้ยก็จะแก่ช้า จริงๆอะนักวิทยาศาสตร์เขาเคยวิจัยนะ เรื่องเกี่ยวกับพันธุกรรมอะ เขาก็ค้นพบนะว่าคนที่ มีเชื้อสายของฆาตกรต่อเนื่องอะลูกหลานก็จะมียีนแบบนั้นด้วย แล้วก็พวกนี้สมองในส่วนอะมิกดาลาจะมีขนาดเล็ก เหมือนกับว่า ถ้าต้นตระกูลของคนคนนั้นน่ะมีฆาตกรต่อเนื่อง คนที่เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยโอกาสที่จะเป็นฆาตกรด้วยก็มี เพราะว่ามันเป็นที่พันธุกรรม ก็สำหรับคลิปนี้พูดนานแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับคนที่มีปัญหาผมบาง ผมร่วง ผมหงอกเนี่ย ลองเปลี่ยนแชมพูดู ลองเปลี่ยนแชมพูดู แล้วก็หาอาหารเสริมบำรุงสุขภาพมาทาน แชมพูสำหรับคนผมหงอก แชมพูสำหรับคนผมร่วงเยอะ มีขายหลายยี่ห้อ แชมพูที่สำหรับคนผมหงอก ก็จะมีขายนะ แชมพูสำหรับคนผมหงอกอ่ะ มันมีขายนะ ยี่ห้อก๊กเลี้ยง แล้วก็ยี่ห้ออื่น แชมพูสำหรับคนผมร่วงเนี่ยเยอะแยะเลย แชมพูมะกรูด แล้วก็แชมพูขจัดรังแค รวมไปถึงยาปลูกผมเนี่ย มันก็มีเยอะแยะหลายยี่ห้อ ยาปลูกผมอ่ะมันมี ยาปลูกผมอ่ะมันมีเยอะแยะหลายยี่ห้อ ช่วงที่ใช้อ่ะมันก็มีขนอ่ะขึ้น มันก็จะมีผมขึ้น แต่พอเลิกใช้มันก็ร่วง แต่จริงๆคนที่มีปัญหาผมบางผมร่วงผมหงอกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสียดายเงินอยู่แล้วอ่ะเหมือนกับว่าเขาก็ใช้เป็นยาปลูกผมเนี่ยแหละมาทาช่วงที่ใช้ผมมันก็จะงอกขึ้นมามันก็ทำให้ ไม่น่าเกลียด ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ